ฉีกทำไมอะลูก
ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆมันจะจะจะได้พอมันจะ
ขยำเลยมันช้าไง ขยำให้เล็กๆเลยแล้วก็ใส่
ไปที่ขนมมาให้หน่อยมั่วๆจะต้องทำชนะเจาะเจาะลูกโป่งมีแบบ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 ไม่มีนะบ
ใช่
บอกชนะ
ก็ซื้อมาให้แล้วอ่ะเนี้ยสปาเกตตู้อ่ะ เอาอีกเหรอ
จะบอกว่าให้ไปซื้อที่ร้านมานาน หมายหมายถึงซื้อให้ที่ร้านปะนันนะ
ได้เดี๋ยวบอกพ่อดีกว่ากลัวโควิด
เล่นเกมดีกว่าไหมเรามาเล่นเกมใหม่ถ้าชนะก็ไม่ต้องไปซื้อให้ใหม่
ได้เดี๋ยวเล่นตอนเย็น
ครับครับครับตอนเย็นๆหน่อยนะตอนนี้ตอน คุณไหมครับจะยังไม่อยากนอนเนี่ย
ฮะ ก็ตัดอีกก็ได้อะ
ไม่อยากนอนตรงเนี้ย
เอาเก็บก่อนเก็บขยะก่อน
ไม่อยากนอนนอน นอนที่ห้องเออยากดูม่อนมา
เออ
ขอร้อง ขอตัดอีกได้เปล่าอ่ะเป็นเป็นคิตตี้ได้บอกครับคุณแม่
ได้
ทำให้หน่อยนะ
ก็ก็ตัดเลยตัดได้คิตตี้อะ
ไม่ได้คุณไม่ต้องทำเองมันของผู้หญิง
เลยนั่นเอาไว้ก่อนยังไม่ว่าง
มันมันเราแล้วเรามาเล่นเกมอะไรบ้างครับฮะ
ตัดก่อนตัดก่อน
ไม่นอนที่ห้องเอได้ป่ะครับ ขอร้อง นะ ครับ ไม่ไหวแล้วขอออกไปข้างนอกเลยนะ
อ้าวไม่ตัดแล้วเหรอ
มันไม่ไม่ตัดแล้วพอแล้ว
โจโจ้เก็บหมดยังลูก
เก็บเก็บเก็บไทเกอร์ยังไม่ได้
อ่าเอาเก็บ
แล้วขี้เกียจเก็บไทเกอร์แล้วว่าเก็บขยะ
เก็บสิเอานั่นเอาใส่เอาขยะใส่
ขี้เกียจเก็บขยะไทเกอร์แล้วครับเนี่ย
เก่งจังเลยเออ อุ้ยมันประจู
พอพอแล้วได้ไหมครับจะอยากไปดูมันตรงนู้นแล้ว
อะไรนะ
อยากไปไปดูมันตรงนี้แล้วครับตรงนู้นแล้วว่ะเพราะว่าโดนจะปวดไปนานเลยเป็นเรื่องหายากด้วย
อ่าอ่าโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ